ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นขนมนะครับ
ครับ
แล้วก็มาจากสาวน้อยคนหนึ่งหน้าตาน่ารักเลยนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานมาก เคยมาออกรายการเราไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ออกเรื่องเกี่ยวกับบราวนี่
บราวนี่
บราวนี่กีวี
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
กีวีบราวนี่
ได้สิบคะแนนเต็มไปด้วย
ครับอันนั้นอร่อย
อะโวคาโดอะ
อ้าวอะ
อะโว
โวคาโด
โวคาโด
คาโดอะโว
อะโวคาโดครับ
โทษทีครับขออภัยครับ
คาโด
ครับได้สิบคะแนนเต็มด้วย
ใช่
สิบคะแนนเต็ม
แต่ตอนนี้เธอพอเธอเห็นว่าเธอทำบราวนี่เก่ง
เธอก็เลย
อย่างอื่นไม่ทำอะไรเลย
ทำแต่บราวนี่
ตอนนี้เลยมุบราวนี่อย่างเดียว แล้วตอนนี้ไอ้คำว่ามุบราวนี่เป็นการมุที่ดี เพราะคราวนี้ไปมุเอาบราวนี่แต่ว่าใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับกล้วยตาก
อ้าว
อ่า
โอ้โห
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะฮะของไทยนะฮะแล้วกล้วยตากก็ของไทยนะฮะแต่มาทำเป็นบราวนี่ผมว่าเวลาจะไปฟิวชั่นต้องไปแบบนี้ฮะต้องไปแบบชนิดที่ว่า
แล้วกล้วยตากของไทยด้วย
มันมี story คุยกับเขาได้ถ้า
ครับ
ครับ
เราทำ fusion food แล้วก็ไปเอาอาหารฝรั่งมาทำบางทีเนี่ยอย่างครั้งแรกที่เราทำเนี่ยเป็นอะโวคาโด
ครับ
นะฮะแต่คราวนี้ไม่ใช่ละคราวนี้ไทยๆละดูที่ว่าเป็นยังไง
ครับผม
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพงศภาภูวสวัสดิ์จากร้านคุณตะครับ
คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตาเชิญเลยค่ะ
อ่าสวยจริงๆเลยเธอ
นะฮะแล้วก็เก่งซะด้วยนะฮะตั้งใจทำงานที่สำคัญที่สุดก็คือร้านคุณตะที่ว่านี่ขายออนไลน์ใช่ไหมครับ
ดูสิ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อที่อยู่ให้เลย
ครับ
ได้ค่ะ
ในขณะนี้ร้านคุณตาขายอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นบราวนี่ค่ะอาแต่ว่าเราก็จะมีหลายรสชาติค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ชาเขียว double choc original
อ๋อ
อะโวคาโดแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นตัวนี้ใช่ค่ะ
คือตัวนี้ ตัวนี้
แล้วนอกจากบราวนี่อะค่ะ ก็จะมีพวกคุกกี้ลูกครึ่งมีวุ้น
อืม อ่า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 
ค่ะอันนี้
นี่ทำเองนะเนี่ยก่อนเข้ารายการถามตายแล้วดูหน้าเปรี้ยวขนาดนี้ไม่น่าจะทำเรื่องสวยๆงามๆไทยๆอย่างนี้นะ
เออ นี่ นี่เธอบีบเองเธอทำเองเลย
อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นวุ้นกะทิเหมือนกันค่ะ
เนี่ย เออเออ
แล้วก็เอามาจัด decorate ให้ คราวที่แล้วเราทำเป็นธีมคาเฟ่เหมือนกัน แต่ว่าเราใช้ดอกไม้สด แต่ต้องมองว่าพอดอกไม้สดเราก็ไม่ได้มาทำอะไรต่อ ก็เลยทำเป็นวุ้นแล้วก็ได้ทานต่อด้วย
อ๋อ อ๋อ จะได้ทานต่อได้เลย
เออ
ค่ะ
นะครับ
ถามนิดนึง คุกกี้ลูกครึ่งคืออะไร
เออเออ
อ่าคุกกี้ลูกครึ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกครึ่งระหว่างคุกกี้สิงคโปร์นะคะ
อ๋อ
กับกลีบลำดวน
อ๋อเธอเออเธอเธอเธอฉลาดเหรอเออใช้ได้ใช้ได้
ฮะ
เออนี่เนี่ยคนรุ่นใหม่เวลาเขาคิดอะไรบางทีบางอย่างนี่มันแตกต่างออกไปจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นการแตกต่างซึ่งสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆคุณเวลามาทำไอ้ตรงนี้บราวนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กล้วยตาก
ใช้ได้ คิด
ค่ะ
พูดตรงๆก่อนเลยข้าวไรซ์เบอร์รี่มันไม่ใช่สิ่งที่เอามาทำง่าย
ค่ะ
เพราะมันจะมีปัญหาของมันส่วนตัว
ใช่อันดับ
อ่า
หุงก็ยะอ่า
แรก อันดับแรกกลิ่นค่ะอา
กลิ่นเออเออกลิ่นอ่า
กลิ่นเขาจะด้วยความที่เขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ ดังนั้นเราก็ต้องหาวิธีกลบกลิ่นที่คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เคลียร์กินไรซ์เบอร์รี่ออก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านั่นหนึ่งละนั่นหนึ่งละ
ความหยาบล่ะ
แล้วสองกล้วยตาก
ค่ะ กล้วยตากก็คือจริงๆมันเป็นปัญหานะตั้งแต่ตอนแรกที่แต่เริ่มเริ่มเริ่มมาคิดสูตรอันเนี้ยค่ะก็คือกล้วยตากแต่ละที่นะคะ
อืม
ก็จะให้กลิ่นที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
แล้วก็รสชาติไม่เหมือนกัน
เอาละ
อ่า
ค่ะแล้วก็อ่าเวลาเราทานอย่างเงี้ยค่ะความหนึบความนุ่มก็ไม่เหมือนกัน
โอ้โห
อ่า
ก็ต้องไปเลือกเอาร้านที่เราคิดว่ามันโอเคที่สุดอันนี้ก็จะได้เป็นกล้วยตากที่แบบใช้เกรดส่งออกมา
อ่า อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆกล้วยตากที่ว่านี่ก็คือกล้วยตากที่ผ่านรายการเรานี่แหละ
อ๋อแสงอาทิตย์อันนั้นของเราได้ร้อยสิบวัน
อ๋อ พลังพลังแสงพระอาทิตย์เนี่ย
ใช่ คือกล้วยตาก
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิษณุโลกของเรา
ใช่
ไม่ใช่
จิราพรค่ะ
เดี๋ยวชื่อ จิราพร
จิรา
เออ
กล้วยตากจิราพร
พร ใช่
ที่ผมรู้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
เขาไปหากล้วยตากมันจนทั่วแล้วหาไม่ได้
อ๋อ
แล้วมาถามผม เขาจะไปทำอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ผมก็บอกไปจิราพรดิ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาร่วมมือดีไหม
ร่วมมือดีมากค่ะ
ดีมากนะขอบใจนะ
โอ้โ
อ๋อไม่ใช่จิราพร
ที่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเหรอ
หเดี๋ยวอ๋อถามนิดนึงแล้วทำไมทำไมถึงคิดออกมาเป็นกล้วยตากเลยอ่ะมันมัน
ฮะ
ก็คือ
ไม่ลองแบบ
ก็คือคราวที่แล้วอะตาก็มองว่าคราวที่แล้วอะโวคาโดคน
เออ
เออ
ก็ถามว่าทำไมไปเลือกของเมืองนอกมาทำ
เออเออ
แล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าเราไม่ใช้ของเมืองนอกเราหาอะไรที่เป็นของคนไทยดีไหมอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะแต่ก็จะให้ฟาร์มที่เขาเป็นออร์แกนิกทำ
อ๋อ
อืม
นะคะจะมาเป็นข้าวแล้วก็เขาเอาไปผ่านกระบวนการทำมาเป็นแป้งให้เรียบร้อยเลยแต่ก็เป็นของคนไทยทำเองเป็นฟาร์มออร์แกนิกเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คนรุ่นใหม่อะครับท่านผู้ชมทำอะไรแล้วก็บ้าสุดๆไปเลย แล้วก็ไม่ดีไม่ยอมไม่ดีไม่ได้ฉันต้องดีเรามาดูดีกว่าก็ทำกันอย่างไรบราวนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กล้วยตากครับ นี่นะครับวิธีการทำทั้งหมดนะครับก็นี่บ้านนะครับบ้านก็ สงสัยมีคลองอยู่ด้วยนะครับเห็นเห็นคลองอยู่ที่บ้าน
สระว่ายน้ำครับ
เอาสระว่ายน้ำเหรอครับนี่ครับเริ่ม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ dark choc นะคะ มีเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กนะคะอ่าเม็ดใหญ่เราจะใส่อ่าที่สัดส่วนนะคะอ่าสองร้อยกรัมค่ะ เม็ดเล็กหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะ กับอันนี้เนยนะคะ เป็นเนยสดแท้ค่ะอ่าอันนี้สามร้อยกรัมค่ะแล้วก็
เนยเค็มหรือเนยหวานนะครับ
เนยเนยเนยจืดธรรมดาค่ะเนยจืดธรรมดา
เนยจืดเนยจืดทานโทษครับ
แล้วก็เอาเข้าไปตุ๋น คราวนี้เราจะตุ๋นให้คือเนยละลายที่สุดเลยอะค่ะแล้วก็เอามา
อ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าเคล้าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
เคล้า อ่าฮะอ่าฮะ
ให้แบบจนเขาเข้ากันเลย แล้วก็ใส่เกลือค่ะหนึ่งหยิบมือ
ครับ
นะคะ แล้วก็คนต่อกันให้ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันให้เข้ากันนะคะ
อ่า เอานี่นี่สักพักมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วอันนี้เราก็เอาพักไว้นะคะแล้วก็มาตีในส่วนของแป้งนะคะ
ครับ
เราก็จะใส่ไข่สี่ฟองค่ะ
ไข่ไก่สี่ฟอง
ใส่ไก่สี่ฟองค่ะ แล้วก็ตี อันนี้แต่จะตีให้มันไม่ฟูตีนิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มสามร้อยกรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็ตีให้เขาเข้ากัน
เข้ากัน
จนน้ำตัวน้ำตาลละลายค่ะ
อ๋ออ่าคราวนี้ตีแล้วให้น้ำตาลละลายครับ
ค่ะไม่ฟูแต่ไม่ฟู อันนี้เป็นกล้วยตากค่ะเราจะใช้กล้วยตากสองร้อยกรัมนะคะ
มาหั่นเต๋าอย่างนี้
ใช่ค่ะ หั่นเต๋า แล้วก็เราตีค่ะตี
อ๋อเอาไปตีกับไข่
แต่อันเนี้ยใช่ค่ะ เอาลงไปตีกับไข่
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อ่าประมาณห้านาทีค่ะ
ห้านาทีใส่กลิ่นวานิลา
อันนี้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นให้เขานิดนึงแล้วก็เอาช็อกโกแลตที่เราพักไว้เมื่อกี้ค่ะเอามาเทลงไป
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะ อ่าฮะ
นะคะ อันนี้ก็ เคล้าให้เข้ากันค่ะตะล่อมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
คนให้เข้ากันครับผม ครับ
พอเสร็จแล้วเราก็เอาแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราเตรียมไว้อะค่ะ มาร่อนใส่
ฮะ อืมสักเท่าไหร่อะครับ
อ่าแป้งไรซ์เบอร์รี่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ
ครับผมอืม
ค่ะก็จะได้เนื้อเป็นประมาณนี้สังเกตได้ว่าจะเหนียวกว่าเนื้อบราวนี่ปกติ
อืม อ่าเพราะมันมีข้าวเข้าไปด้วยไรซ์เบอร์รี่อ่ะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เอามาเทใส่พิมพ์แล้วก็เคาะค่ะไล่ฟองอากาศออก
อ้าว อ๋อผมนึกว่ามันดื้อนะครับที่เขา
ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ
ครับผม
<laughs> เอาเข้าตู้อบค่ะ
ครับอบประมาณ
อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะประมาณสิบห้านาทีหรือจนกว่าจะสุกนะคะเพราะว่าแต่ละเตาจะให้ความร้อนที่ไม่เหมือนกัน
สิบห้านาที
ค่ะพอเสร็จแล้วพักให้เย็นนะคะแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อต้องพักให้เย็นก่อนแล้วถึงจะเอาไปแช่ช่องฟรีซอ่าฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแช่ช่องฟรีซนะคะอย่างน้อยประมาณสองชั่วโมงหรือจะข้ามคืนก็ได้นะคะเอาสะดวกเพราะว่าเวลาเรามาตัดจะตัดง่ายขึ้นค่ะ
เวลาที่แช่เย็นมันจะตัดง่ายขึ้นมันจะตัดออกมาได้อย่างนี้คมกริบอย่างนี้เลยนี่นะเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
บราวนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กล้วยตากครับ เป็นวิธีการทำ
โอ้โหย
เห็นไหมฮะ มันหมูซะที่ไหนแหละครับนี่ฮะแล้วเอามากินกับเออร์เกรย์ใช่ไหมฮะ
เก่งนะ เก่งเก่งมากเลย
ใช่ค่ะ
เอามากินกับเออร์เกรย์นะครับ
เออเกรด
แล้วเออร์เกรย์ของเธอนี่ก็เย็นฉ่ำเลยนะฮะผมว่า
เย็นเจี๊ยบเลยเป็น premium tea
นะคะ
ผมว่าเท่
ด้วย
ตัวนี้จะเป็นอุ่น
ดีนะ อ๋ออันนี้อุ่นอันนี้อุ่นแต่อันนี้เย็นอ่านี่ฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระบวนการคิดของคนรุ่นใหม่ แล้วเวลาที่เธอทำมาในทุกๆบราวนี่ของเธอนะครับคุณอ๋อครับ
ครับ
นี่ฮะมีทั้ง
มันมีกล่องที่สวยสดงดงามมากฮะ
มีสองไซส์นะฮะอันนี้ไซส์
ซื้อให้ใครไม่มี
อันนี้ไซส์เล็กก็คือหมายถึงว่าอ่าประมาณสักหนึ่งสามชิ้น
เท่าไหร่ฮะกี่ชิ้น
ใช่ค่ะสามชิ้นค่ะ
สามชิ้นนะฮะ
นะ
แล้วก็เป็นกล่องใหญ่จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็ตัวนี้จะเป็นกล่องสิบ
อ่าฮะ
สิบ
ชิ้น
สิบ
อ๋อนี่
ชิ้น
ชิ้น
คือกรณีสิบชิ้นอ๋
นี่นี่นี่
นี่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 
ใช่ค่ะ
อ
กล่องใหญ่
ออกมาจะเป็นแบบนี้
แบบนี้แบบนี้
นี่นี่
ใช่
สวยเนอะ
แล้วดูเดี๋ยวดูอันนี้สวยสวยครัวคุณตะนะตอนแรกจะขอใช้ครัวคุณต๋อยนะผมบอกซื้อรายการไปเลยก็แล้วกันนะครับนะฮะเป็นครัวคุณตะนะฮะเขาก็ชื่อตะนะฮะก็
ออกบงออกแบบแบบโอ้โห
ฮะ
เลยออกมาเป็นอย่างนี้เอาแต่ที่คุณชิมแล้วเหรอฮะ
อ่า
นี่ครับ
เอาเลยฮะไม่ได้เลยนะฮะงั้นผมเอาด้วยนี่ใช่ไหมฮะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในทุกๆชิ้นนะคะก็จะมีกล้วยตากอยู่เพื่อเพิ่ม texture อะค่ะเวลาเรากัด
อ๋อหมายถึงว่า
ใช่
แล้วมันยังมีกลิ่นข้าวอยู่ไหมคะพี่โกสังเกตได้ว่ามันจะเป็นไม่มีกลิ่นข้าวแล้วก็คือตาใช้กล้วยตากที่เป็นกล้วยอบน้ำผึ้ง
อืม อร่อยจริง
แล้วก็เอาที่เราตีเข้าไปก็คือให้กลิ่นน้ำผึ้งเขาอะค่ะ เข้าไปกบ แค่กลิ่นกลิ่นของแป้งเท่านั้นเอง
เราเก็บไว้ได้นานไหมพี่ตา
นานค่ะถ้าอยู่ในช่องฟรีซก็คือได้เป็นเดือนเลยค่ะ
ช่องฟรีซเป็นเดือนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
ถ้าช่องแช่เย็นธรรมดา
คุณ
ก็ประมาณสองอาทิตย์เพราะอันนี้ตาไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะคะ
มันเก่งนะเนี่ย ไม่ใช่คุณ คุณไม่ใช่คุณคุณกัดให้โดนกล้วยผมไม่ได้พูดเลยไม่ไม่ผมกำลังบอกคุณณวัฒน์อยู่คุณณวัฒน์เชื่อผมเพราะผมไม่นึกว่ากล้วยตากพอเวลาที่อบน้ำผึ้งแล้วพอมาอยู่ในนี้แล้วมันอร่อยมาก
โดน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  เออ มันหนึบหนึบมัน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 ยุ่นยุ่นแบบ
เห็นไหม มันหนึบๆแล้วมันยังมีความเป็นกล้วยตากอยู่ไง
เคยเห็นเคยเห็นตะวันออกกลางทำบราวนี่อินทผลัมของคุณเด็ดกว่านะ
เออใช่ใช่
เออใช่ใช่
เออ
จริง
อันนี้เด็ดกว่า
จริงๆ
ขอบคุณ
อันนี้เด็ดนะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อารมณ์เดียวกันเลยอะ
เด็กกว่าจริงๆท่านกัดให้โดนกล้วยตากนะและกล้วยตาก
ขอบคุณค่ะ
จีราพรอ่ะคือไม่ได้โน่นนี่นะฮะแต่ว่าของเขาดีจริงๆไอ้ร้อยสิบวันที่ว่าเนี่ยแล้วผมเป็นคนแนะนำเขาไปเองนะฮะ เขาต้องให้ผมยี่สิบบาทเขาให้ยังอ๋อไม่มีไม่มีอืม อืมอืมอืม
ใช่พอโดนกล้วยปุ๊บเนี่ย
อืม
feel มันเปลี่ยนเลยคุณผู้ชมครับมันจะหนึบๆแล้วกลิ่นกล้วยตากมันก็จะออกมานวลๆหอมๆ
มันจะมี
ถ้าเขาไม่บอกว่ามีไรซ์เบอร์รี่นะเราจะไม่ทราบเลยว่านี่มีไรซ์เบอร์รี่อยู่ในนี้แต่
ไม่รู้เลย
เราจะไม่รู้
มีความหนึบมากขึ้น
หนึบมากกว่า
โอ้อร่อย
หนึบมากกว่า
ปกติ
คุณผู้ชมก็อยากจะบอกว่าสำหรับไอ้บราวนี่ที่ที่น้องตะนะฮะคุณตะ
อืม
ฮะ
ทำมาครั้งที่แล้วเนี่ยหนูว่าอร่อยแล้วนะ
อืม
แต่พูดตรงๆนะ
เออ
อันนี้อร่อยกว่า
โอ้ เอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
อ่ะอ่ะอันนี้
เข้าใจเข้าใจ
เราผมเราเราซื่อสัตย์
หนู หนูหนูหนูไม่ตอแหลเลยหนูบอกเลยว่าคราวนี้คราวที่แล้วโอ้ยอร่อยว่ะตาอร่อยอร่อยทำ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่กอ
คือคือบราวนี่อะโวคาโดว่าอร่อยแล้ว
อืม
อ่าอิน
บราวนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กล้วยตากอร่อยกว่าคุณผู้ชม ห้ามพลาดเด็ดขาดเมนูนี้ครับเต็มใจให้เต็มใจมากๆครับรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โห ตาฝีมือ
แต่ถ้าเป็นผมผมก็พูดตรงๆนะระหว่างสองชิ้นถ้าผมจะหยิบผมหยิบ
ฝีมือฝีมืออืม
หนูหยิบอันนี้
อันนี้
อ๋อ
หยิบ
เออ
หยิบอันนี้อันนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
อันนี้
อ่า
แต่ผมอาจจะถูกจริตกับอันนี้
ใช่เหมือนกันเลย
เออเหมือนกัน
เออ
ขอบคุณค่ะ
จริงจริงจริง
มันมันเป็นฝีมือจริงๆคุณผู้ชมแล้วเป็นฝีมือที่พัฒนาจริงๆอันนี้ผมว่าเออให้ใจ
พัฒนาเรื่อย
โอ้เจ๋งเจ๋ง
ให้ใจจริง
ๆตาตามกัน
เด็ดจริงๆซื้อไปให้ใครก็ได้นะฮะไม่มีอายเลย
ไม่อายใคร
ไม่มีอายใครเออตาตั้งมันเก็บ
ไม่อายใคร
ครับผม
ได้นานไหม
นานค่ะอาถ้า
เก็บได้นาน สามสิบปีนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ถึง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 
ไปไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อาทิตย์อาทิตย์
หมดตั้งแต่สองวันแรกอะฮะ
อ๋อหมดตั้งแต่สองวันแรกแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพงศภาขอขอบคุณร้านคุณตะขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด เวลาจะไปเจอเธอก็เข้าไปนี่เลยออนไลน์หรือไม่ก็ถ้าเกิดมีครัวคุณต๋อยยกทัพที่ไหนเธอ
ใช่ครับ
ก็ไปแน่นอน
ไปที่นั่นแน่นอนนะครับ
ที่นั่น แน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะเธอได้รับเลือกได้อยู่ในครัวคุณต๋อย Selected
Selected ครับ
ครับผม
Selected ของเราเนี่ยถ้าไม่ดีจริงๆเราไม่มีวันเลือกเข้ามาเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
พวกนี้เป็นคนรุ่นใหม่ของเราที่เราคิดว่ามีความก้าวหน้าพอที่จะอยู่ใน Selected
ครับผม
ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะจะมาสอนทำดาชิกันนะครับคุณผู้ชมครับน้ำสต๊อกในอาหารญี่ปุ่นหรือว่าดาชิในภาษาญี่ปุ่นนะครับคือน้ำซุปจากวัตถุดิบนั่นเองครับ
ครับ
เราไม่มีสาหร่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เราก็เอาสาหร่ายที่ใช้เลี้ยงปลา
อ๋อ
อ่า
มาลองดู
มา ข้าวคลุกซอสปลาแห้งแซลมอนรวมครับ
หอมปลาเส้นหอมปลาโอ
ทั้งหมดนี่คือญี่ปุ่นเลยนะ
กินแล้วรู้ฮะกินแล้วรู้แล้วมันแน่นมากๆครับมันมันกรึบ
ใช่ใช่
มันจะเด้งขึ้นมา
ๆใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกที่กินแต่ปกติกินแต่ปลาปลาสลิดฮะ
<laughs>